สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เลยสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาท้องผูกขับถ่ายยากนะคะ บางคนเนี่ย สองสามวันถึงจะขับถ่ายสักหนึ่งครั้งนะคะ วันนี้เลยค่ะ แนะนำเลย ถ้าใครที่กังวลอยู่นะคะ ว่ากลัวจะเป็นมะเร็งลำไส้ วันนี้ไม่ต้องกลัวแล้วนะคะ เรามีผลิตภัณฑ์มาแนะนำเลย นี่ค่ะ ไฟบอกนั่นเอง ต้องบอกเลยว่าไฟบอกตัวนี้นะคะ มีส่วนผสมนำเข้าจากฝรั่งเศสเลย ไม่ว่าจะเป็นผัก สิบเอ็ด ชนิด และผลไม้ สิบเอ็ด ชนิดนั่นเองนะคะ ผสมไปด้วยกากใยอาหารนะคะ แล้วก็ไฟเบอร์ และพรีไบโอติกนั่นเอง ตัวนี้ต้องบอกเลยว่ารับประทานเข้าไปแล้วเนี่ยจะช่วยดีท็อกของเสียออกจากร่างกายนะคะ แล้วก็ยังดีท็อกลำไส้ของเราอีกด้วย แล้วยังช่วยระบบย่อยให้มีประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้นนะคะ ช่วยปรับสมดุลต่างๆของลำไส้ของเรานั่นเองนะ เพราะฉะนั้นแล้วใครที่มีปัญหาท้องผูกนะคะ แนะนำอยากให้ทุกคนไปลองหามาทานกันดูกับไฟบอกตัวนี้นะคะ นี่เลยหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนนี่รับประทานง่ายนะคะ เดี๋ยวจะรับประทานให้ดู อืม ต้องบอกเลยนะคะว่ารสชาติดีมากๆ ได้กลิ่นหอมของผักและผลไม้นั่นเองนะคะ บอกเลยว่าไฟบอกตัวนี้รับประทานเพียงแค่วันละหนึ่งซองเท่านั้นนะคะทุกคน แล้วก็เวลาไหนก็ได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วใครที่มีอาการเหล่านี้นะคะ แนะนำเลยท้องผูกนะคะ หรือว่าแบบบางคนทำให้พุงป่องสิวขึ้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วมองข้ามไม่ได้นะคะ ปัญหาเหล่านี้รีบไปหาไฟบอกมารับประทานกันเลยนะคะ